หมวดช่วงเวลา1ภาษาญี่ปุ่น โกฟุงกัง โกฟุงกัง 5 นาที 30分間30分間 30 นาที อิจิจิกังหัง อิจิจิกังหัง 1 ชั่วโมงครึ่ง ロクジカンゴ ロクジカンゴ อีก 6 ชั่วโมง ฮันนิจิ ฮันนิจิ ครึ่งวัน อิจินิจิจู อิจินิจิจู ทั้งวัน ฮิโตบังจู ฮิโตบังจู ทั้งคืน นาโนกากัง นาโนกากัง 7 วัน นิชูกัง นิชูกัง 2 อาทิตย์ ซานชูกังโก ซานชูกังโก อีก 3 อาทิตย์ ฮันสึกิ ฮันสึกิ ครึ่งเดือน นานาคาเกสึโกะ นานาคาเคสึโกะ อีก 7 เดือน ฮันโตชิกัง ฮันโตชิกัง ครึ่งปี คิวเนงกัง คิวเนงกัง 9 ปี จูเนงโกะ จูเนงโกะ อีก 10 ปี จิกะระ จิกะระ ตั้งแต่ โมง จิมาเดะ จิมาเดะ ถึง โมง ชิบาราคุ ชิบาราคุ สักครู่ สุดโตะ สุดโตะ ตลอด เอเองนิ เอเองนิ ตลอดไป